เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกบทอง
ไหนอะ
เนี่ยตรงพี่อ่ะ
เอาผมอยู่ด้านล่างไง
พี่เจอกบทอง
ดูหน่อยซิ
พี่จะไม่ฆ่ามันด้วยมันจะเป็นฆ่าแล้วได้ของ
ใช่เหรอไหน
มันคือกบหรือคางคกก็ไม่รู้
ติงกัวพี่จันเจ๊กอะถ้าเป็นสีทองอะ เก็บตะ
แถวบ้านกูเรียกเกียรติปัก
เนี่ยจันเจ๊กเอ้ยไม่ใช่จันเจ๊กด้วยว่ะ นี่ไง
เอากุญแจถ้ำโอ้หาขวมเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ผมพอจะทราบตำแหน่งอยู่
เฮ้ยแต่กุญแจถ้ำมันเปิดมันได้หยกนะ
ยกอะไรอะ
มันได้ของดีอ่ะในถ้ำอ่ะคือของดีแบบดี คือดี
แบบดีโดเด็กสระอียอยักษ์กรันเงี้ย
ใช่เติมเอสด้วย
บอบอของข่อยของข่อย
เฮ้ยของ เอาไปเลย เอาไป
<laughs> ให้อย่างไวอะ
อะไรอ่ะ
จอยบูด
ฮะ
จอยบูด
เอา
กด